สิ้นสุดการรอคอยยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไร่ละ 1,000 บาท เงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาธกสโอนตรงเข้าบัญชีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะสุดได้รับการยืนยันจากคุณปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศถึงมาตรการในการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาท หรือเงินหมื่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกิน 10 ไร่ในกลุ่มเกษตรกรชาวนา ผู้ปลูกข้าวนาปังเข้ามาเป็นจำนวนมาก และข่าวดีค่ะวันที่ 16 มิถุนายน 2568 นี้ จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ 2 โดยมีนายพิชัยนริธพันธ์เป็นประธานแล้วก็มีการนัดประชุมในเวลา 13:30 น.สำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ เงินไร่ละ 1,000 บาท พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง เตรียมความพร้อม 16 มิถุนายน 2568 นี้ เข้าที่ประชุมนบคด้านการตลาดมีข่าวดีทั่วประเทศคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ